User left your channel.
หาได้แล้ว ตอนนี้เริ่มตอนนี้ที่หนึ่งที่หาเจอวิวคนแรกวิวแจกใบรีดัน2ใบที่สองวิวแจกหินแดง3เม็ดเนาะส่วน
ทำไมน้องสาว
ยังไม่ได้ให้เริ่มหายูนิคอร์นที่ โกงออกไปเลยนะ
User joined your channel.
อ้าวคนอื่นเขาก็วิ่งอยู่เต็ม map เนี่ย
ยังไม่เริ่มหาเลยกำลังอธิบายอยู่เลย
ก็บอกเริ่มเลยนะเราก็วิ่งมาแล้วเนี่ย
ยังบอกว่า ยูนิคอร์นตัดสิทธิ์ไปเลยนะอย่างนี้ไม่ได้เลยขี้โกงจะไปไหนก็ไป
เมืองวิ่งอยู่
เดี๋ยวต้องให้ทุกคนมารวมที่จุดเดียวเด็
เออบิววิ่ง
ตรงกลางอะไรเงี้ย
ก็บิวไม่ได้ให้ใครไปไหนเลยนะบิวก็บอกว่าอย่าไปไหนนะรอบิวซ่อนก่อนนะ เอาใหม่เลยทุกคนกลับไปใหม่หมดเริ่มใหม่นะไม่เริ่มใหม่บิวจะให้ยูนิคอร์นได้เป็นคนแรกนะ เริ่มใหม่อีดอกมาเห็นที่ซ่อนกูอีสัตว์กูสาหาที่มีพิษแล้ว
User left your channel.
โอ้โหนี่ก็เกินกว่าซ่อนอีดอกยังหากูเจอกูย้ายแนวหนีก่อนทุกคนฟังบิวดีๆนะกลับไปยืนกลางเซ็นทรัลสแควร์แนว5อย่าเห็นใครนะถ้าบิวเห็นใครบิว add เพื่อนหรือบิวจำได้บิวจะไม่ถือว่าได้รางวัลนะ ที่โกงอ่ะ
ไอเบนซ์มีคนอย่างเงี้ยเบนซ์
เอาหนึ่งเป็นหลักนะกิจกรรมนี้ก็ดูด้วยนะจ๊ะว่าอะไรยังไงนะจ๊ะใครขี้โกงรู้อยู่แก่ตัวนะมาโกงกันได้ยังไงเนี่ย
เออไม่เกี่ยวเลยอ่ะ
เบนซ์อะไรคนอย่างนี้เบนซ์
ลูกคนตู้จดหมายนะจ๊ะอย่าเห็นนะว่าอีดอกใครมาแอบเห็นกูเร็วมากเลยถอยหลอดกูใส่
มีการแบบมีเอาชื่อซุกไปในไหนนั่นน่ะใน
เดี๋ยวเราตอบ
มีเหล้าด้วยนะ
มีชื่อไว้ซอกตึกด้วยนะแหมที่เราต้องไม่เห็น
นี่มันกระเทยหลังตึกนี่หว่า
ฉันพร้อมแล้วนะตอนนี้ทุกคนอยู่กลางเซ็นทรัลสแควร์แล้วใช่ไหมบอกก่อนไม่มีใครโกงนะอยู่กลางเซ็นทรัลสแควร์แล้วนะ
ใครโกงเดี๋ยวเผาส่งเกลือแช่งแม่งเลย
โอเคนะ เริ่มเลยค่ะเริ่มหาเลยค่ะเชิญค่ะคนแรกได้ใบรีดันคนที่สองได้หินแดง3ก้อนส่วนคนที่สาม
ทำไมมันมาทางนี้เยอะจังวะ
ส่วนคนที่สามบิวจะรอดูว่าถ้าเขาหาได้พร้อมๆกันบิวก็จะอนุญาตแล้วก็ให้หินแดง3ก้อนเช่นเดียวกันนะ1ใบรีดัน2ใบที่สองได้หินแดง3ก้อนที่สามได้หินแดง3ก้อนนะเจอคนแรกไม่ได้ดีเสมอไปนะจำไว้นะ
คนที่สองคนแรกเราไม่เดียวได้ไหมเราเรียกคน
คนแรก
เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ที่สามเปลี่ยนแปลงดีกว่าที่สามเปลี่ยนเป็นหินสีเหลือง3ก้อนแทนคนที่เจอที่สองถือว่าโชคดีเป็นพิเศษละกันที่มาเจอบิวเป็นคนที่สองถึงจะได้หินแดง โอเค
บิวแอบ
แล้วสองคนแล้วนะคนแรกเป็นโกไดมอนด์ส่วนคนที่สองเป็นแต่ว่าเนี่ยอ่านชื่อไม่ออกวูล์ฟเวอรีน รอแอบดีๆแอบไว้ดีๆเดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเดี๋ยวคนที่สามมาเห็นแอบไว้แอบไว้มันมองไม่เห็นแล้วหรอก
User joined your channel.
คนที่หนึ่งคืออะไรวะได้ใบดัน
คนที่หนึ่งคือโกไดมอนด์นะคนที่สองวูล์ฟเวอรีนคนที่สามได้หินเหลือง3ก้อนนะยังไม่มีคนหาเจอนะตอนนี้ไม่มีคนเดินมาด้วย
รับใบรีดัน6 จีครับ
อันนี้มันอยู่ที่ดวงของคนนะที่มาเจอคนแรกนะบิวเห็นคนแรกอ่ะ
เรานี่ซวยเลยใช่ไหม
บิวไม่รู้นะเบนออกมาก่อนไปตรงตามเงื่อนไข
บิวบอกเอาเลยเลยบิวย้ายมาแล้วนะเดินเข้าไปหาเลยสิ ไอเราก็โอกาสเดียวพร้อมเลยอ่ะ
เออน้ำลายกระเด็นเห็นแล้ว เห็นแล้วอีกครบแล้วนะจ๊ะ
อ้าว
คนที่สามเป็นคิวนะจ๊ะน็อกนะจ๊ะเดี๋ยวด็อกเตอร์เดี๋ยวบิวเดียวให้เลยแล้วกันเนาะ
เจ้าเหี้ย
ที่หนึ่งโกไดมอนด์นะได้เป็นอันดับหนึ่งของเรา อยู่ตรง Battlefield ให้ทุกคนมาหาที่ Battlefield นะดูที่แอบที่นี่ของบิวก่อนมา
โอ้หาไม่ถึง5 นาทีเลยโอ้ไม่หนุกเลย
Battlefield แหมอีดอกไปจากเมืองมาแอบได้เยอะกูก็แอบเนียนแล้วนะเนี่ย
หาถึง5 นาทีเลยไม่หนุกเลยโอ้ย
มาดูที่แอบของบิว เห็นบิวหรือยังน็อกเทิร์นกับโกไดมอนด์กับบูเบอรี่มาเร็วกว่าเร็ว
บิวมึงต้องนั่งเว้ย
มันนั่งไม่ได้อีดอกมันนั่งได้ที่ไหนล่ะมันนั่งได้กูนั่งแล้วเนี่ย ไม่เจอจริงเหรอนี่แอบแบบเฉยๆมากเลยนะโกไดมอนนี่ได้ที่หนึ่งใช่ไหมคะเอาไปค่ะ
เฮ้ยเมืองมันกว้างเลยเว้ยมันต้องแล้วแต่ดวงเว้ยว่าใครเดินฝั่งไหน
ดวงจริงๆนะที่ควรจะเดินมาตรงนี้ล่ะวันคนสุดท้ายน็อกเทิร์นเดี๋ยวบิวเดี๋ยวให้น้องหินเหลืองใช่ปะ เพราะอยู่ในคลังเดี๋ยวสักครู่
ทองที่ตูดบิวได้ไหม
เจอบิวหรือยังทุกคนเห็นบิวหมดแล้วนะรู้ที่แอบบิวแล้วนะพี่แอบประมาณนี้เดี๋ยวรอบหน้ามีอีก
โหไม่หนุกเลย
มาตรง battlefield เดี๋ยวเจอเลยจริง ทำไมไม่เจอบิวบิวก็ไม่ได้แอบมิดมดอะไรนะเห็นเรือแบบ
มีรางวัลปลอบใจเขาไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาใจ
เราแบบ
นี่แค่นี้ฉันก็หมดไปหลาย SP แล้วยิ่งจนๆอยู่อีดอก
ใครอยากได้
เออมันต้องมาโผล่ตรงนี้แน่เลยแบบไว้แล้วนะแบบตรงนี้แหละมิดสุดละมิดสุดละ
ใครสนใจอยากได้รางวัลปลอบใจติดต่อหลังไมค์เลยครับ
เฮ้ยฟิงไอ้ฟิงโคคิรี่ไว้ฟิงโคคิรี่ไว้
ทุกคนเห็นหมดแล้วใช่ไหมว่าบิวแอบตรงไหนบิวไปแล้วนะแยกย้ายแล้วนะ
ใครอยากได้รางวัลปลอบใจ
ขอบคุณสำหรับความร่วมมือของ